ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนแปลง กล้าเปลี่ยนความคิด ปิดฉากความจนแบบง่ายๆ กับกายไพริน ในรายการรวย 24 ชั่วโมง
สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกายไพลินครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวเรื่อง ต้องฮึดแล้วยึดให้ได้ ทำไมต้องฮึดแล้วยึดให้ได้ เพราะถ้าเกิดเราไม่ฮึด แล้วเราจะยึดได้อย่างไร คำว่ายึดในที่นี้ผมไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องแบกปืนพกปืนเข้าไปยึดพื้นที่เหมือนในหนังสงครามไม่ใช่นะ ผมกำลังบอกท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะว่าเราต้องยึดพื้นที่ทำมาหากินให้ได้ เพราะการยึดพื้นที่ทำมาหากินให้ได้เนี่ยมันเป็นกล่องดวงใจของคนทั้งโลกเลยนะ เพราะถ้าเกิดใครไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้ เอาเงินที่ไหนใช้อ่ะ อย่าว่าแต่หลายหลายเดือนเลยแค่2 อาทิตย์ก็ เครียดแล้ว ไม่มีเงินใช้เนี่ยอาทิตย์2 อาทิตย์เนี่ยก็จะบ้าเลยนะพูดถึงนะอย่าว่าแต่มองไม่มีเงินใช้เป็นปีตกงานเป็นปีเลย ตกงานเดือน2 เดือนก็จะประสาทเสียแล้วพูดถึงนะกว่าจะหางานใหม่ได้จะดีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย เห็นไหมแค่เราเมื่อเรามีพื้นที่มีเวทีให้เล่น เราต้องพยายามกระชับ ยึดมันไว้ ยึดไม่ว่านะเขาเรียกว่ายึดฐานที่มั่นไม่ว่า ต้องพยายาม ไปยึดพื้นที่มันเขาเรียกว่าขยายพื้นที่เพิ่มเข้าไปอีก เพื่อเป็นอาณาจักร ทำไมเวลาเราดูหนังหรือดูสงครามเลยแล้วแต่ ทำไมเขายึดเมืองนี้ แล้วทำไมไม่เลิกอ่ะ ทำไมไม่พออยู่แค่นั้นน่ะ ทำไมต้องก้าวยึดไปข้างหน้า เพื่อต้องการอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ มันจะได้มีทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์กับพลเมืองของตัวเอง เช่นเดียวกันเราทำธุรกิจเนี่ยนะ ทำการตลาดเนี่ย ถ้าเกิดเรายึดพื้นที่พอใจในสิ่งที่มีอยู่ ไม่ขยายวงไปเลยไอ้แบบนี้ในที่สุดนะ ไม่มีเหลือ เพราะว่าคู่แข่งรายอื่นๆเนี่ยเขาจ้องยึดอยู่แล้ว เขาจ้องมาตอดกินพื้นที่ จ้องมาแสวงหาผลประโยชน์ไม่ว่าทางตรงทางอ้อม ในอาณาจักรหรือเขตแดนหรือฐานการตลาดที่เรามีอยู่ ฉะนั้นเมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้วเราจะมานิ่งดูดายหรือรอวันตายอยู่ไม่ได้นะ คนที่จะเป็นนักบริหารมืออาชีพหรือคนทำงานมืออาชีพโดยเฉพาะเรื่องการตลาด ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในการทำธุรกิจ เพราะคือเป็นแผนกที่ต้องหารายได้เนี่ย มันต้องยึดพื้นที่ เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ ผมเห็นหลายคนนะ พอยอดขาย เข้าเป้าที่บริษัทกำหนดโอ้ยพอใจแล้ว นิ่งเฉยแล้วคันนี้ แทนที่จะสาะแสวงหาผลประโยชน์ที่มันมากกว่าเดิมนะเพราะเขาไม่ได้ห้ามเนี่ย ว่าเฮ้ยเวลายอดขายคุณเข้าเป้าเลยนะ คุณพอแล้วคุณไม่ต้องไปหาเพิ่ม ไม่มีบริษัทไหนเขาพูดแบบนี้เลยแม้แต่ค่ายเดียว ทุกบริษัทเปิดกว้างยิ่ง เพิ่มยอดขายยิ่งมียอดขายมากเท่าไหร่ยิ่งดีไง แต่คุณไม่นะก็เรียกพอใจในสิ่งที่มีอยู่ ในที่สุดก็เรียกว่าน้ำขึ้นแล้วไม่รีบตัก ไม่รีบฉกฉวยให้มันมากที่สุด ไม่สะสมเสบียงให้มันมากที่สุด ในที่สุดนะพอถึงเวลาจังหวะคนเราอย่างที่บอกอะ จังหวะและโอกาสมันมาหาเราไม่บ่อยนัก เมื่อมาบ่อยเมื่อมันผ่านมาแล้วเราก็ต้องพยายามตักตวงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แต่ตักตวงพอหอมปากหอมคอ เวลาโอกาสจังหวะมันผ่านไปอะคราวนี้แหละโอ้โห เราไม่ได้สะสมเสบียงอะไรไว้เลย นี่เห็นไหม เช่นการยึด ครองส่วนแบ่งการตลาดถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุด ทำไมหลายๆบริษัทนะคุณสังเกตดูสิ ตอนแรกออกผลิตภัณฑ์แค่ตัวเดียว ยอดขาย เป็นที่พอใจแหละ ทำไมถึงไม่พอใจอยู่แค่นั้นแหละ เดี๋ยวออกยี่ห้อใหม่มาอีกแล้ว ออกแบรนด์ใหม่มาอีกแล้ว เพิ่มปริมาณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะเขารู้ว่า สินค้าทุกอย่างมันมีอายุมีวาระของมัน ไม่ใช่ว่าคุณภาพไม่ดีนะแต่เพียงแต่ว่าคู่แข่งออกมากระหน่ำซ้ำเติมออกมาตอดมาตีกินฐานลูกค้าที่เดิมๆมีอยู่เนี่ย ทำให้ฐานหลักของเราเนี่ยเริ่มเสีย เริ่มหดหายไปแต่ถ้าเกิดไม่ออกสินค้าตัวอื่นเข้ามาประกบเข้ามาเพิ่มยอดขายมาเพิ่มวอลลุ่ม ในที่สุดยอดขายที่เรามีอยู่มันก็จะเริ่มหดหายตายจากไปทีละนิดละนิด นี่เลยคือกลไกของการตลาดของการทำธุรกิจของการทำงาน ถ้ามีโอกาสเติม เต็ม พยายามควักเงินจากกระเป๋าคนก็เรียกว่าล้วงเงินจากกระเป๋าคนผู้บริโภคเนี่ยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นี่มันเป็นเกมการตลาดนะ เดี๋ยวช่วงต่อไปเรามาดูว่าเมื่อคนล้มเหลวแล้วเนี่ย จะฮึดจะมีปัญญาฮึดและลุกขึ้นยึดพื้นที่ได้ไหมเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
B1 จัดใหญ่ คืนกำไรให้ผู้หญิงอยากสวย ที่ต้องการให้ภายในฟิต firm เติมเต็มผิวพรรณสดใส ดูดีมีออร่าทำไมดาราและพริตตี้ยุคใหม่เลือกใช้ B1 และนี่คือคำยืนยันจากผู้ใช้ครับ
ผู้หญิงยุคใหม่ใช้ B1 เพิ่มความขาวเนียนสว่างใสดูดีมีออร่า ดูอย่างนิดหน่อยสิคะ
พี่เกดมีผิวพรรณสวยๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ B1 เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
ใครอยากจะมีผิวขาวสดใสแล้วก็มีออร่าแบบจ๋านะคะ ก็B1เลยค่ะจ๋าใช้ตัวนี้
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
ด่วนซื้อ B1 1 กล่อง ปกติราคา 1,450 บาท ลดทันที เหลือ 900 บาท ซื้อ B1 3 กล่อง ปกติราคา 4,350 บาท ลดทันที เหลือ 2,500 บาท ซื้อ B1 5 กล่อง ปกติราคา 7,250 บาท ลดทันที เหลือ 3,600 บาท สนใจโทร 085 666 8347 084 099 9347 084 938 1183 โทรเดี๋ยวนี้แค่ 40 สายแรกเท่านั้น
กลับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวมาดูให้ชัดๆเลยว่า คนที่ล้มทำธุรกิจ หรือทำงานอะไรก็แล้วแต่ล้มเหลวไปไม่เป็นท่า เป็นหนี้เป็นสินติดลบ ชื่อเสียง เสียไปเพราะสร้างภาพไว้เยอะ ในที่สุดแล้ว ไม่มีที่จะอยู่สำหรับคนประเภทนี้ ทำไมอ่ะเพราะว่าอายไง อยู่ในสังคมที่ตัวเองเคยสร้างภาพไว้อยู่ไม่ได้แล้ว ต้องหลบลี้หนีหน้าบางคนก็เข้าป่าไปทำไร่ไถนาทำสวนอะไรจิปาถะไป ทำไมถึงเป็นแบบนี้ นั่นก็เรียกว่าคนที่มีจิตใจอ่อนแอ หลีกลี้หนีหน้าหนีสังคมหนีเวทีหนีสถานที่ที่ตัวเองมีความเชี่ยวชาญชำนาญ ทำมาหากินมาตั้งนานแต่มันล้มเหลวไปแล้ว เราต้องคิดแบบนี้สิ เราล้มเหลวได้ แต่เรายังไม่ตาย เห็นไหม ทุกคนมีสิทธิ์ล้มเหลวผมล้มเหลวมาเป็นร้อยครั้งนะ แต่ผมไม่เคยพ่ายแพ้กับความล้มเหลวผมชอบไง ทำไมถึงชอบอ่ะ มันสะใจดีล้มเหลวแต่ละครั้งนะ มันเป็นความสะใจชนิดหนึ่ง คนบอกว่าบ้าหรือเปล่าล้มเหลวจะสะใจได้ไงสะใจให้กับตัวเองไง ที่เราไม่มีความพร้อมไงมันถึงล้มเหลวใช่ไหม เมื่อเราสะใจให้กับตัวเราแล้วเราจะมีพลังในการฮึดสู้ เข้ามาอีกครั้งเนี่ยนะคราวนี้เราตั้งลำได้ตั้งหลักได้แสดงว่าเรามีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นเห็นไหมเราต้องสะใจนะอย่าไปซ้ำเติม สะใจกับความล้มเหลว น้อมรับกับความผิดหวังกับความล้มเหลว ถ้าเราแบบโอ้โหแบบ สูญสิ้นสูญเสียหมดกำลังใจไม่เหลืออะไรเลยก็หนีเข้าป่าที่ว่าแหละ อยู่ที่เดิมไม่ต้องหนีไปไหนใช่ไหมคุณทำอะไรแล้วแต่นะเมื่อล้มเหลวผิดหวังแล้วอยู่ที่นั่นแหละไม่ต้องหนีไปไหน รอสัญญาณความรวย จากคนรอบข้าง หรือจากการอ่านจากการดูรายการทีวีบ้างหาข้อมูลมาเติมเต็มมันจะเกิดพลังฮึดไง คนเราจะสร้างความสำเร็จได้นะหมายถึงว่าคนที่ล้มเหลวนะ จะเติมความเขาเรียกว่าจะเติมความสำเร็จให้ได้มีอยู่อย่างเดียวคือลูกฮึด เพราะเงินไม่มีอยู่แล้วไงไปกู้หนี้กู้จนรอบหมู่บ้านแล้ว เป็นหนี้ทุกหน่วยงานอย่างคนที่เป็นครูเป็นอาจารย์หรือเป็น ข้าราชการเนี่ย เป็นหนี้ทุกคนทุกหน่วยงานที่ก็มีให้กู้กู้หมดแหละใช่ไหม เหลืออยู่อย่างเดียวที่ยังไม่กู้ไม่ได้คือแรงฮึด พลังฮึดเนี่ยนะไม่ต้องไปกู้ มันมีให้ฟรีไง มันมีให้ใช้ฟรีบริการฟรี ความสำเร็จ มันสามารถเราสามารถเปิดกินได้แบบฟรีๆแต่นั่นหมายว่าเราต้องสร้างกลไกของความสำเร็จด้วยยุทธวิธีของเราเอง นี่แหละเห็นไหมวิธีคิดแบบง่ายๆนะคิดแล้วต้องทำด้วยนะไม่ได้คิดแล้วก็ไปนอนฝันนั่งกระดิกเท้า รอเขาเรียกว่ารออะไรอะรอจังหวะบุญหล่นทับเท้าเนี่ยมันไม่มีไง เมื่อเราคิดได้แบบนี้แล้วเราก็จะเกิดพลังแห่งความฮึดสู้ ฮึดแล้ว เริ่มต้นจากการยึดพื้นที่ก่อน จากเล็กไปหามาก อย่าไปฝันหวานให้มากนักเลยแหมเพิ่งล้มเหลวมาหมาดๆ พอฮึดขึ้นมาอีกหน่อยทำเป็นซ่าพูดถึงไงนะทำเป็นซ่าโอ้ยอยากจะได้ใหญ่ๆคุณจะบ้าหรือเปล่าฮะของเก่าคุณยังเพลียๆอยู่เลยยังหมดเรี่ยวแรงอยู่เลยแค่นั้นใจเย็นๆ กว่าจะรวย กองสองเนี่ยนะมันต้องใจเย็นๆหน่อยสิเอาทีละอย่าง ฮึดมาให้มันเกิดมีพลังใจของความฮึกเหิมก่อน เขาเรียกว่าเรียก พลังมันกลับคืนมาก่อนหลังจากนั้นลงมือทำเลือกการทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่คิดว่าเราไป